วันนี้มีความคืบหน้าค่ะ คือวันนี้วันที่เจ็ดใช่ไหมล่ะวันที่เจ็ดสิงหาคมออกัสนะคะเมื่อถึงเดือนสิงหา เราก็พากันไปดูคดีวันนี้เนี่ยฉันฉันรังเกียจการเขียนข่าวแบบนี้มาก แล้ววันหนึ่งนะ ตอนนี้เรามีเพจใช่ไหมวันหนึ่งเราต้องสอนลูกน้องเราว่าถ้าเอ็มไม่เขียนข่าวแบบนี้เนี่ยเขาจะว่าเราไหม
อืม
ถ้าตำรวจเขาไม่ว่าเราอ่ะอย่าทำแบบนี้ ก็บอกเลย หัวหน้าคือใครหัวหน้าคือพันตำรวจกอไก่เพราะเออทีมทีมส่วนที่กำลังทีมทีมหนึ่งทีมสองทีมสาม
อ่า อ่าสารวัตร อ่า
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะไอ้นี่วิธีการเขียนข่าวไม่ต้องไปเรียนหนังสือนะกว่าที่จะเนื้อข่าวได้นี่นะหมดชื่อตำรวจไปครึ่งหน้า
เอ่อสองพารากราฟ
หมดชื่อตำรวจไปครึ่งหน้าฉันถามว่าแล้วนักข่าวคนไหนอ่านข่าวคะช่องไหนอ่านคะไม่มีคนอ่านข่าวคนไหนอ่านบ้างคะไม่มีเขียนทำไมอ่ะ
เออ
เขียนไว้เป็นอนุสรณ์สถานเหรอ
ให้แหล่งข่าวไง
เราอ่านเข้าใจ
อ่าแหล่งข่าว
ให้คุณพี่สยามคุณพี่นพสินอะไรเงี้ยนะเอาเอาไงโอเคตำรวจเยอะแยะมากมายเลยเนี่ย
อืม
เขาก็ไปพร้อมกันกับหมายค้นของศาลอาญาพระโขนง เมื่อวันที่ห้าสิงหาคมหมายค้นเนี่ยนะ
อ่า
ขอออกหมายค้นเนี่ยได้วันที่ห้าสิงหาคม ซึ่งเป็นการค้นบ้านพักในเขตสวนหลวงกทม และ หมายที่สองคือหมายค้นของศาลอาญาพระโขนง ซึ่งเป็นหมายค้นของวันที่ห้าสิงหาคมเหมือนกัน คือวันที่ห้าสิงหาคมเนี่ยตำรวจไปขอศาลเนี่ยขอออกหมายค้นเนี่ยสองหมาย หมายของศาลอาญาพระโขนง นะฮะหมายของศาลอาญาพระโขนงหมายที่เก้าสิบหก และหมายค้นของศาลอาญาพระโขนงที่เก้าสิบเจ็ด สองหมาย สองหมายเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังทำไมสองหมายเก้าหกกับเก้าเจ็ด และเพื่อเอาไปที่บ้านหลังนี้ขอหมายค้นบ้านใช่ไหม
อืม ครับ
ก็ไปที่บ้านหลังที่จะขอค้น บ้านที่จะขอค้นเนี่ยเสร็จแล้วบ้านหลังนี้ไปเจอเจ้าของบ้าน ชื่อนายธนัทธนากิจอำนวยหรือไฮโซลูกนัท ไฮโซลูกนัทนี่อายุสามสิบสามปีอายุสามสิบสามปีสัญชาติไทยทายาทนักธุรกิจชื่อดังอดีตผู้สมัครสสกทมพรรคประชาธิปัตย์แต่ว่าหมายค้นนี้ไปถึงที่หน้าบ้านเขาเมื่อวันที่หกสิงหาคมตอนเวลาสายๆเมื่อเข้าไปค้นในบ้านหมายค้นคือเข้าไปค้นเปิดประตูเข้าไปในบ้านนี่คือสภาพของบ้านค่ะซึ่งไม่ใช่ที่ตำรวจค้นนะ ไม่ใช่นะคะ
สภาพเดิมเป็นอย่างนี้
สภาพเดิมนะคะไม่ใช่ตำรวจค้นนะคะ ของกลางที่ตรวจค้นพบในบ้านพักนั้นเป็นปืนกึ่งอัตโนมัติขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอก นั่นค่ะลูกนัดนั่งตรงกลางเห็นไหมคะและข้างหน้าข้างหน้าทั้งหมดนี้เลยคือของกลางนะคะ
ของกลาง อืม
ข้างหลังนี่คือนายตำรวจครึ่งหน้านะคะ มีปืนเก้ามมหนึ่งกระบอกพร้อมแมกกาซีนบรรจุกระสุนสิบสามนัดใส่ซองพกในเอวด้านขวามือกระสุนปืนขนาด ห้าจุดห้าหก สามร้อย นัดเก้ามม สิบสอง กล่องกล่องละห้าสิบนัดรวมแล้วมีกระสุนปืนขนาด ห้าจุดห้าหก สามร้อย นัดกับ เก้า มอมออีกสิบสองกล่องห้าสิบนัดทั้งสองขนาดนี้หกร้อยนัด และลำกล้องปืนขนาด ห้าจุดห้าหก หนึ่งชิ้นปืนลูกซองหนึ่งกระบอกแมกกาซีนปืนสั้นสิบหกอันแมกกาซีน เอส เอ็ม จี เก้า มม ห้าอันแมกกาซีน เอ อาร์ ห้าอันกระสุนขนาดจุดสามศูนย์แปด หกสิบนัดกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก สองร้อยหกสิบเจ็ดนัดกระสุนขนาด เก้า มม สิบกล่องกล่องละห้าสิบนัดรวมห้าร้อยนัดกระสุนขนาด เก้า มม สี่สิบสองนัดกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสอง สามสิบสี่นัดสิ่งเทียมอาวุธปืนประเภทปืนพกสั้นสองกระบอกประเภทปืนเล็กยาวสามกระบอกปืนไฟฟ้าหนึ่งกระบอกปืนกึ่งอัตโนมัติขนาด เก้า มม พร้อมแมกกาซีนสี่กระบอกห้าแมกกาซีนปืนเล็กยาวขนาด ห้าจุดห้าหก หนึ่งกระบอกกระสุนปืนลูกซองขนาด สิบสอง เจ็ดนัดอุปกรณ์ประกอบการเสพยาไอซ์สองชุดปืนเล็กยาวขนาด ห้าจุดห้าหก หนึ่งกระบอกปืนไรเฟิลขนาด จุดสามศูนย์แปด หนึ่งกระบอกปืนกลมือ เอส เอ็ม จี เก้า มม พร้อมแมกกาซีนหนึ่งกระบอกปืนสั้นจุดสามแปดศูนย์ เอ ซี พี พร้อมแมกกาซีนหนึ่งกระบอกปืนสั้นจุดสี่ห้าพร้อมแมกกาซีนหนึ่งกระบอกแมกกาซีนเก้า มม หนึ่งอันแมกกาซีนขนาด ห้าจุดห้าหก มม หกอันกระสุน ห้าจุดห้าหก มม เจ็ดสิบเอ็ดนัดโคเคนหนึ่งซองพลาสติกสีแดงอุปกรณ์เสพไอซ์สองชุด ส่วนของกลางที่ตรวจค้นพบในบ้านพักเป็นกระสุนปืนขนาด สี่ วินเชสเตอร์ ห้าสิบ กระสุนปืนลูกเบอร์ สิบสอง ยี่ห้อเคอร์ซัน สิบ นัด กระสุนขนาด เก้า มม ยี่ห้อ เอส แอนด์ บี สอง นัด ปืนโค้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ขนาดจุดสี่ห้า มม หนึ่ง กระบอก ปืน เอส ไอ จี พี สองสองหก ขนาด เก้า มม หนึ่ง กระบอก ปืนลูกโม่โคแพนทันขนาดจุดสามห้าแปดหนึ่ง กระบอก ปืนลูกซองแฝดบาเลต้า หกเก้าสองหนึ่ง กระบอก บาเลต้านี่แพงมากนะ แล้วก็แมกกาซีนขนาด ห้าจุดห้าหก ห้าซอง แมกกาซีนขนาด เก้า มม เจ็ดซอง กล้องเล็งติดอาวุธปืนยาวโวเทคหนึ่งชิ้น ลูกกระสุนยี่ห้อวินเชสเตอร์ ขนาดจุดสามแปด Special หกสิบแปด นัด ลูกกระสุนยี่ห้อ เอส พี แอล ขนาดจุดสามศูนย์แปด สิบ นัด กระสุนลูกซองเบอร์ สิบสอง ยี่ห้อ อาร์ ซี ทู ยี่สิบหก นัด กระสุนลูกซองเบอร์ สิบสอง ไม่ทราบยี่ห้อ สี่ นัด ลูกกระสุนยี่ห้อ อาร์ เอ แอล จุดศูนย์เจ็ด ขนาด ห้าจุดห้าหก หกสิบสาม นัด ลูกกระสุนยี่ห้อ เอส แอนด์ บี ขนาดจุดสามแปดศูนย์ ยี่สิบสี่ นัด ลูกกระสุนขนาด สามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบหก นัด สืบเนื่องจากตำรวจชุดจับกุมเนี่ยได้รับแจ้งจากพลเมืองดีและผู้เสียหายขอใช้ขอเรียกผู้เสียหายว่านางสาวเอ บอกว่าเขาถูกชายคนหนึ่งภายหลังเนี่ยเขาจึงทราบชื่อเล่นว่าชื่อไฮโซลูกนัทหลังที่เข้าไปดื่มสังสรรค์ภายในบ้านพักหลังดังกล่าว จากนั้นไฮโซลูกนัทก็ได้เสพยาเสพติดเริ่มมีพฤติกรรมข่มขู่และทำร้ายโดยได้ใช้อาวุธปืนข่มขู่บังคับให้เสพยาด้วยแต่ปฏิเสธไม่ยอมเสพจึงถูกทำร้ายโดยใช้ปืนข่มขู่และตบที่ศีรษะจำใจเสพยาตามที่ไฮโซคนดังกล่าวบังคับเมื่อไฮโซลูกนัทหลับเพราะฤทธิ์ยาเสพติดจึงได้ถ่ายภาพในที่เกิดเหตุและหลบหนีออกมาจากบ้านหลังดังกล่าวเมื่อหลบหนีออกมานางสาวบีเกิดความเครียดและกลัวจึงไปแจ้งความร้องทุกข์ที่กองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี ตำรวจชุดตรวจค้นจับกุมก็ทำการรวบรวมหลักฐานขอหมายค้นเข้าตรวจตามหมายค้นดังกล่าวจนพบของกลางขณะเข้าตรวจค้นไฮโซลูกนัทอยู่ในอาการมึนเมาคล้ายคนเสพยาเสพติดแต่มีสติพูดคุยรู้เรื่องและนำตำรวจและนำเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้นเบื้องต้นแจ้งข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนท้องที่ที่มียาเสพติดให้โทษประเภทสองโคเคนหรืออื่นๆมีไว้มียาเสพติดไว้ในครอบครองจากนั้นได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนที่สน.คลองตันจากการสอบถามประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นก็มักจะพบหญิงสาวออกมาร้องไห้อยู่บริเวณหน้าบ้านและมีเสียงทะเลาะวิวาทเป็นประจำทางกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีจึงบอกว่าถ้ามีผู้เสียหายจากการกระทำในลักษณะนี้จากบุคคลผู้นี้อีกก็ให้มาแจ้งความร้องทุกข์เพิ่มเติมได้ที่กองสวัสดิการเด็กและสตรีหรือตรงไปที่สน.คลองตันเลยก็ได้ค่ะ นี่ก็คือไฮโซลูกนัท ทีนี้ จากกรณีที่เมื่อวานนี้ที่มีการจับกลุ่มเนี่ยนะคะเดี๋ยวต้องไปดูให้ดูว่าสดล่าสุดล่าสุดวันนี้เป็นยังไงบ้างที่คลองตัน ตามไปดูคลองตันหลังจากตำรวจจับกลุ่มนายธนัทธนายกิจอำนวยหรือว่าไฮโซลูกนัทวัยสามสิบสามปีไปเรียบร้อยแล้วพร้อมกับปืนจำนวนมากกระสุนจำนวนมากและก็ยาเสพติดจำนวนหนึ่งเนี่ยนะคะกระสุนเนี่ยนับได้แล้วเป็นพันนัด แล้วบางรายการเลยเนี่ยไม่มีใบอนุญาตครอบครอง ซึ่งเป็นการแจ้งความของหญิงคนหนึ่ง จากการถามประชาชนแถวนั้นเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าแกก็จะมีพฤติกรรมแบบนี้ให้เห็นอยู่เป็นประจำประจำเพราะว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่อยู่ข้างในสุด แล้วก็จะมีถนนหน้าหมู่บ้านถนนเมนใหญ่ถนนถนนใหญ่ถนนรองถนนเข้าเข้าซอยห้า ถนนใหญ่ถนนรองและเข้าซอยห้าและนี่บ้านหัวมุม คู่ ก็ต้องเป็นสองหลังอะอืมบ้านหัวมุมเนี่ยค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะบ้านเห็นไหมคะลักษณะบ้าน
อ๋อ
อ่าใช่ไหมคะอ่าเห็นไหมเห็นลักษณะบ้านเนี่ยค่ะ
สองหลังติด
ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ ลักษณะบ้านก็คือหัวมุมเลยหัวมุมเลยเพราะฉะนั้นข้างหน้านี้ก็จะมีฝั่งตรงข้าม
อืม
ใช่ไหมอันนี้ก็จะซอยและข้างๆนี่ก็จะเป็นถนนรองจากเข้ามาถนนรองเป็นถนนใหญ่อ่า
หมู่บ้านใหญ่แบบนี้นะ
อ่าใหญ่ค่ะใหญ่
โอ้มันรกเลยนะ
ใหญ่มากค่ะ จริงๆแล้วสวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะคือไม่ทราบว่าทำไมสภาพเป็นอย่างนี้ รวมทั้งภาพของไฮโซลูกนัทด้วยว่าสภาพก็ ดูแล้วไม่จืดอะภาษาเรียกว่าดูไม่จืดอะนะคะอืม แล้วแบบโหอาวุธสงครามนี่เต็มเลยนะคะ มาเปิดสาเหตุไฮโซลูกนัทที่ถูกรวบจับนะจ๊ะ คือวันนี้ตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าสืบเนื่องเรื่องของเรื่องอะนะจ๊ะเรื่องของเรื่องสืบเนื่องมาจากตำรวจชุดจับกุมเนี่ยโอ้โหไปเฮ้ย รับแจ้งจากพลเมืองดีอย่างว่ากันนะนะที่ว่าเข้าไปดื่มสังสรรค์แล้วก็ถูกบังคับให้เสพยาพอหลับเขาก็ถ่ายภาพแล้วก็หลบหนีออกมาแล้วก็ไปแจ้งความนะคะ พอตำรวจไปค้นก็ลูกนัทเนี่ยอยู่ในอาการมึนเมา คล้ายคนเสพยาแต่ยังมีสติพูดคุยรู้เรื่องแล้วนำตำรวจตรวจค้น ก็เบื้องต้นก็แจ้งข้อหามีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองเรื่องยาเสพติดนะคะก็ไม่มีอะไร